สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านครับ มาอยู่กันในคลิปแนวทางฮานอย VIP นะครับ ประจำวัน เดี๋ยวแป๊บนึงครับผมดูว่า อ๋อ ไปดูผลตรงนั้นอ๋อโอเคโอเคเข้าใจแล้ว <laughs> ฮานอย VIP ครับประจำวันศุกร์ที่18 มีนาคมนะครับเอ๊ะพูดผิดพูดถูกพูดถูกอยู่นี่แหละ ครับฮานอย VIP รอบที่ผ่านมา70ไปคู่หน้านะครับเสียดายครับเสียดายเหมือนกัน70กันไปคู่หน้าก็รุ้นกันต่อส่งท้ายสำหรับ วันศุกร์นี้ครับ ก็หยุดทุกวันเสาร์นะครับเจออีกทีวันอาทิตย์เนาะ และที่สังเกตนะครับฮานอย VIP เบิ้ล4รอบติดครับ <laughs> ทำไปได้ครับเบิ้ล4รอบติด เอ๊ะแปลกดีครับแปลกดีแปลกจริงๆครับแปลกมากโอเคครับวันนี้เด่นสุด6ครับเด่นสุด6อ่าฮะ โอเคโอเคโอเค06 16ฝากไว้ครับใครชอบแนวทางของผมแล้วไม่อยากพลาดครับเนาะอาจจะพูดซ้ำๆแต่ก็ เหมือนเดิมครับถ้าไม่อยากพลาดต้องกดติดตามไว้ครับและถ้ามีโฆษณาดูให้ด้วยนะจ๊ะ061626ครับผม อ้าว061626 76ครับ76 11ครับแล้วก็21ครับ21ไอ้ศูนย์มันก็เดินบนอยู่นะพูดถึงศูนย์ก็สวยเหมือนกันนะพูดถึงนะ แต่ผมว่า1 1อยู่บนครับร้อยมัด1ครับ อ่าฮะ ก็ได้ครับได้อะไรนะ106 116 126 176 111 121ครับ เนาะก็ อุตส่าห์เปิดพูดถึงฮานอยอะอุตส่าห์เปิดไปอุตส่าห์เปิดหัวสวยมากครับเมื่อวันอาทิตย์เนาะ เมื่อวันอาทิตย์ฮานอยวีฮานอยปกติก็เด้งบนล่างแตก ฮานอย VIP ก็แตก3ตัวหลังจากนั้นมางมแล้วงมอีกงงไปไหนหมดไม่รู้งงเหมือนกันครับอุตส่าห์เปิดได้อย่างสวยงาม ยังไงก็เจอกันอีกทีวันอาทิตย์ครับ รบกวนดูโฆษณาด้วยนะครับพิจารณาดีๆก่อนตามครับรวยๆทุกท่านครับสวัสดีครับผม